ให้เขายิ้มหน่อยดิหยอกให้เขายิ้มหน่อย
หยอกเนี่ย
เอาว่าจะตะแคงหยอกไง
ทำไงก็ได้
เธอก็พูดกับเขาดิ
หรือพูด
น้องครับเอ้ยอังกือเหรอ ฮะ เออ หันมาแล้วหันมาแล้ว เฮ้ย ถ่ายยังพ่อ
ตายแล้ว
ถ่ายแล้ว เอ้ยเอ้ย หัวเราะเลยหัวเราะเลย เร็วเร็วหัวเราะแล้วหนูหนูหัวเราะแล้ว อังกืออังกือ ทำไมหนูไม่มองแม่เลยอ่ะ น้อง เฮ้ย โอ้ดูกล้ามเขาดิ กล้ามเป็นมัดๆเลย <laughs> 2 เดือนยัง2 เดือนกับอีกกี่วันวะเนี่ย2 เดือนกับอีก10 วัน10 กว่าวันเนาะ2 เดือน2 เดือนครึ่งยังอ่ะหนูอ่ะ เหรอ ยังไม่ถึง2 เดือนครึ่งเลยอ่ะ ขี้โม้ขนาดนี้เลยอ่ะ เออ อันนี้พุงใครเนี่ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> กินอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> กินอะไรเข้าไปเนี่ย กินอะไรเข้าไป
เอาโชว์พุงหน่อยดิ
ส่งนักเรียน เดี๋ยวส่งไปให้พี่กงดูด้วย พี่บง
อย่าให้เขาหัวเราะนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเลยฮ่าฮ่าฮ่าเลย เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเลย เดี๋ยวให้อาบน้ำมาก่อนแล้วค่อยถ่ายใหม่เนาะ